สวัสดีครับลุงพร้อมครับผม ครับพบกันวันนี้ตรงกับวันอังคารที่ เก้า เดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ปิดเทอมสบายลุงพร้อมครับ <laughs> ช่วงนี้นะครับเลาะไปตามเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ข่าวก็จะเป็นเรื่องข่าวบุญกุศลเรื่องงานสงกรานต์นะครับเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะครับ ก่อนที่จะปิดสงกรานต์นะครับคุณครูผู้บริหารต้องฟังเรื่องนี้และไปดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับเป็นเรื่องแจ้งจากครุสภานะครับการขอรับเงินคืนค่าต่อใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูของเรานะครับจะต้องดำเนินการห้าขั้นตอนต่อไปนี้นะครับหนึ่งเป็นผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาในวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และเป็นอยู่ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก สอง มีการชำระค่าขึ้นทะเบียนใบอนุญาตนะครับระหว่างวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สาม ยังไม่เคยขอรับเงินคืนในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งก็มีการคืนแล้วนะครับ สามแสน กว่าคนคงเหลือ หกพันแปดร้อย กว่าคนที่ยังไม่ขอรับคืน สี่ หากคุณสมบัติตามข้อ หนึ่งถึงสาม ครบและประสงค์จะขอเงินคืนให้แนบใบเสร็จรับเงินตามข้อสองนะครับประการที่ห้าหากไม่มีใบเสร็จตามข้อสองและมีความประสงค์จะยื่นแบบคำร้องขอคืนเงินก็สามารถทำได้นะครับแต่ขอเรียนชี้แจงว่าการเบิกจ่ายเงินตามระเบียบราชการนะครับหากไม่มีใบเสร็จตัวจริงก็ไม่สามารถเบิกจ่ายได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณครูที่ต้องการไปรับเงินคืนก็ตามนี้นะครับตามนี้ก็แล้วกันหรืออย่างไรก็ติดต่อทางเจ้าหน้าที่ครุสภาของนครพนมของเราเรื่องบุญกุศลนะครับงานพระป่าพัฒนาการศึกษานะครับโรงเรียนบ้านอ้วนศรีสงครามของท่านผู้ในการคำเตือนเดชบุญนะครับจัดงานศิษย์เก่าสัมพันธ์ สิบสาม เมษายนที่โรงเรียนบ้านอ้วนนะครับครบรอบ เก้าสิบเจ็ด ปีนะครับงานนี้ท่านผอคำเตือนบอกว่ามีงานมีเสื้องานผ้าป่านะครับเพื่อที่จะหารายได้นะครับซื้อหน้างานนี้ตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาทชมรมบุคลากรนอกราชการอำเภอศรีสงครามโดยท่านผู้ในการ นิกรเกษมศิลป์นะครับเป็นประธานก็จะจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์ พุธที่สิบก็คือวันพรุ่งนี้นะครับณศาลาประชาคมหมู่สิบห้า บ้านสามผงงานนี้เจริญพรคำจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาชมรมด้วยนะครับก็คงจะร่วมด้วยกันนะครับงานผ้าป่าของ โรงเรียนบ้านหาดแพงหาดแพงวิทยาของท่านผู้ในการวินยูคำหานะครับสิบห้าเมษายนนี้จัดผ้าป่าสามัคคีคืนสู่เหย้า หาผู้เฒ่าเออเขาหาผู้เฒ่านะครับ คณะศิษย์เก่าเขยสะใภ้ไทยหาดแพง และมวลหมู่มิตรมวลหมู่มิตรสนามกีฬาโรงเรียนบ้านหาดแพงนะครับทอดถวายที่วัดศรีบุญเรืองงานนี้ก็คงจะระดมทุนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาสถานศึกษาเด้อท่านผอ.วินยูนะครับก็มีผ้าป่าลูกหลานจากไต้หวันด้วยนะครับทางด้านท่านผู้ในการณฤมลสุภาทองนะครับโรงเรียนบ้านดอนมาจ่างก็จะจัดวิ่งเพื่อน้องในวันที่ สิบสาม เมษายนนี้นะครับที่โรงเรียนบ้านดอนมาจ่างนะครับเอายังไงนักกีฬาที่ประสงค์ที่จะทานการวิ่งนะครับก็เตรียมความพร้อมท่านผู้ในการดร.พัชรพงษ์ทัศน์ศรีจากโรงเรียนอุเทนวิทยาคารนะครับฝาก ประชาสัมพันธ์นะครับบอกว่าท่านผู้ในการพัฒนาแก้วดีนะครับท่านผู้ในการโรงเรียนบ้านห้วยพระนะครับประกาศนะครับประกาศหากท่านที่เคารพรักท่านใด พบเห็นแผ่นป้ายทะเบียนหล่นหายนะครับ ช่วงโค้งบ้านท่าแต้บุงแกมอำเภอท่าอุเทนนะครับทะเบียนนะครับทะเบียนกงห้าสองสองสามนะฮะก็ขอความกรุณาส่งคืน นะครับที่อบต.ท่าจำปาท่าอุเทนหรือตู้ยามนะครับตู้ยามสพปนครพนมเขตสองก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับท่านผู้ในการพานุมาตรกิตติศรีวรพันธ์นะครับเป็นสะพานบุญ เชิญร่วมทำบุญผ้าป่าสามัคคีไต้หวันนครพนมเพื่อสมทบทุนสร้างพระธาตุศรีสนสุขสัจธรรมเจดีย์ ที่วัดดุงปุสนนะครับวัดอรัญญานาโพสิบเก้า ยี่สิบเมษายนนะครับเอาเรียนเชิญทุกท่านนะครับราตรีศิษย์เก่าเทาแดง คุณครูสุพจน์ส่งเสริมแจ้งมาบอกว่าของนครพนมวิทยาคมนะครับสิบสี่เมษายน สิบเจ็ดนาฬิการดน้ำดำหัว สิบแปดนาฬิกากิจกรรมการแสดงของนักเรียน นะครับโดยมีสโลแกนของนครพนมวิทยาคมท่านผู้ในการประหยัดวังวรบอกว่ามาหาครูมาดูโรงเรียน ลุงพร้อมครับวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมานะครับงานตุ้มโฮมฮักแพงของเพื่อนรักสังคมศึกษาวิทยาลัยครูสกลนครนะครับก็มาชมบรรยากาศเฮินเมืองเวพี่น้องลุงพร้อมครับสวยงามอลังการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนะครับทุกท่านประทับใจเหลือเกินนะครับวันนั้นท่านรัตนพรคงครามนะครับประธานสภาวัฒนธรรมก็ ไปร่วมให้กำลังใจไปร่วมต้อนรับนะครับมีการโอ้สุดยอดจริงๆลุงพร้อมครับหลายคนชื่นชมนะครับปรบมือให้เจ้าภาพนะครับท่านผู้ในการประสาทบรรยาท่านผู้ในการคำมีเขียวโปนะฮะคุณครูบุญทรงดีพรมนะครับปีหน้าพบกันที่เขาวงกาลสินธุ์ของคุณครูนิมิตนะครับณฤมิตพิมหารนะครับสิบ สิบเอ็ดเมษายนก็คือวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้ในการสุริยาวชุมเรียนบ้านนาโพนะครับเชิญเยี่ยมและให้กำลังใจนักกีฬา จากตำบลโพนสว่างนะครับพิธีเปิดพรุ่งนี้นะครับสิบเมษายนนะครับที่สนามกีฬาโรงเรียนบ้านนาโพศรีสงครามปิดท้ายข่าววันนี้ลุงพร้อมครับหลายท่านนะครับไปท่องทัศนศึกษาดูงานเที่ยวพักผ่อนนะครับแนะนำอีกที่หนึ่งของนครพนมของเราก็หาดแห่นะครับหาดแห่ทางธาตุพนมทางมุกดาหารก็มีหาดมโนรมมโนพิรมนะครับเจริญพรคำจันทร์ไปแล้วนะครับต้องขอบคุณท่านผู้การปรี ปรีดากล้องเสียงพร้อมครอบครัวนะครับอำนวยความสะดวกนะครับในการไปพักผ่อนลุงพร้อมครับสวัสดีครับ